วณิพกทำนายฝัน วันนี้นำเสนอเรื่อง ฝันเห็นเงิน ฝันเห็นทอง เตรียมตัวรับทรัพย์ก้อนโต ฉบับสมบูรณ์ พร้อมเลขนำโชคท้ายคลิป สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด วณิพกทำนายฝันสวัสดีครับ ในโลกแห่งความจริง เงินและทอง คือสัญลักษณ์ที่จับต้องได้ของความมั่งคั่ง อำนาจ และความมั่นคง แต่ในโลกแห่งความฝัน โลหะและกระดาษเหล่านี้มีความหมายที่ลึกซึ้งยิ่งกว่านั้น คือภาพสะท้อนของคุณค่าที่เรามองเห็นในตัวเอง คือพลังงานที่เรามีในการขับเคลื่อนชีวิต และคือโอกาสที่จักรวาลกำลังหยิบยื่นหรือพรากไปจากเรา การฝันเห็นเงินหรือทอง จึงเปรียบเสมือนการทำบัญชีชีวิตในจิตใต้สำนึก ความรู้สึกที่คุณมีต่อทรัพย์สินในความฝัน ไม่ว่าจะเป็นความสุขใจที่ได้รับมา ความ หรือความทุกข์ระทมที่ทำมันหายไป ล้วนเป็นกุญแจสำคัญที่ไขไปสู่ความลับทางการเงิน สถานะทางสังคม และความสำเร็จในชีวิตจริงของคุณได้อย่างแม่นยำ วันนี้ เราจะมาถอดรหัสภาษาแห่งความมั่งคั่งในความฝันของคุณกัน ว่าคือสัญญาณแห่งโชคลาภที่กำลังจะมาถึงให้คุณรีบคว้าไว้ หรือเป็นคำเตือนให้คุณกลับมาทบทวนคุณค่าในตัวเอง และระวังภัยจากการสูญเสีย พร้อมเลขเด็ดที่จะเปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นความจริง เรามาเจาะลึกคำทำนายแปดสถานการณ์กันครับ สถานการณ์ที่หนึ่ง ฝันว่าได้เงินได้ทองจากคนอื่น คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก นี่คือความฝันมงคลที่ตรงไปตรงมาที่สุด บ่งบอกว่าคุณกำลังจะได้รับโชคลาภ การสนับสนุน หรือโอกาสดีๆที่มาจากบุคคลอื่น อาจเป็นผู้หลักผู้ใหญ่ เจ้านาย หรือแม้กระทั่งเพื่อนสนิท เป็นโชคที่มาจากการอุปถัมภ์ค้ำชูและความเมตตา ไม่ใช่โชคที่เกิดขึ้นลอยๆ ด้านการงาน จะได้รับความไว้วางใจจากผู้บังคับบัญชา ให้ดูแลโปรเจกต์สำคัญที่ให้ผลตอบแทนสูง หรืออาจมีผู้ใหญ่ใจดีเข้ามาช่วยเหลือ ให้ปัญหาในที่ทำงานคลี่คลายไปได้ด้วยดี ด้านการเงิน ดวงการเงินดีเยี่ยม มีเกณฑ์จะได้รับเงินพิเศษ โบนัส หรืออาจมีคนให้ยืมเงินลงทุนโดยไม่คิดดอกเบี้ย เป็นช่วงเวลาที่ดีในการขอความช่วยเหลือทางการเงิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจมีคนที่มีฐานะดีและเป็นผู้ใหญ่กว่า เข้ามาอุปถัมภ์ดูแล หรือมีคนแนะนำคนที่ดีและมีฐานะให้รู้จัก ส่วนคนมีคู่ จะได้รับของขวัญล้ำค่าจากคนรัก หรือได้รับการสนับสนุนทางการเงินจากครอบครัวของคนรักเป็นอย่างดี คำเตือน เมื่อได้รับความช่วยเหลือจากผู้อื่นแล้ว จงอย่าลืมบุญคุณและหาโอกาสตอบแทนท่านเมื่อมีโอกาส จะทำให้โชคลาภของคุณยั่งยืน สถานการณ์ที่สอง ฝันว่าเก็บเงินหรือทองได้ตามทาง คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นนิมิตหมายของการได้รับโอกาสดีๆ หรือโชคลาภเข้ามาอย่างไม่คาดฝันในชีวิตจริง คุณอาจค้นพบพรสวรรค์หรือความสามารถใหม่ๆในตัวเอง ที่จะนำไปสู่การสร้างรายได้ หรืออาจมีคนมองเห็นคุณค่าในตัวคุณ และมอบโอกาสสำคัญให้ในเวลาที่คุณไม่คาดคิด ด้านการงาน อาจได้รับมอบหมายงานพิเศษที่ไม่มีใครอยากทำ แต่คุณกลับทำมันได้ดีจนเป็นที่ยอมรับ และสร้างชื่อเสียงให้ตัวเอง หรืออาจได้ไอเดียใหม่ๆในการทำงานโดยบังเอิญ ด้านการเงิน จะมีรายได้เสริมเข้ามาจากช่องทางที่ไม่คาดคิด หรือมีโชคจากการเสี่ยงทายเป็นพิเศษ เงินที่ได้มาจะเป็นเงินที่ไม่ได้คาดหวังไว้ก่อน ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบรักอย่างกระทันหันในสถานที่ที่ไม่คาดคิด หรือกับคนที่ไม่เคยอยู่ในสายตามาก่อน ส่วนคนมีคู่ อาจมีเรื่องเซอร์ไพรส์ดีๆ เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ ทำให้ความรักกลับมาตื่นเต้นอีกครั้ง คำเตือน โอกาสที่เข้ามาอาจดูเล็กน้อยในตอนแรก แต่อย่ามองข้ามโดยเด็ดขาด เพราะมันอาจเป็นจุดเริ่มต้นที่นำไปสู่สิ่งที่ยิ่งใหญ่กว่าได้ สถานการณ์ที่สาม ฝันว่าเงินทองหาย หรือถูกขโมย คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นลางเตือนที่ชัดเจนให้ระวังการสูญเสียครั้งสำคัญ ซึ่งอาจไม่ได้หมายถึงแค่เงินทอง แต่อาจหมายถึงการสูญเสียความเชื่อมั่น การเสียพลังงานไปโดยเปล่าประโยชน์ หรือการสูญเสียคนสำคัญในชีวิตไป ด้านการงาน ให้ระวังการถูกขโมยผลงาน การถูกใส่ร้ายจนเสียชื่อเสียง หรือการทำงานผิดพลาดจนองค์กรได้รับความเสียหาย ด้านการเงิน เป็นคำเตือนโดยตรงให้ระมัดระวังเรื่องการใช้จ่าย และการเก็บรักษาทรัพย์สินให้ดี อย่าไว้ใจให้ใครหยิบยืมเงิน หรือลงทุนตามคำชักชวนของคนอื่นง่ายๆ เพราะมีเกณฑ์จะถูกหลอกลวงสูง ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจถูกหลอกให้เสียเงินเสียทองไปกับความรักที่ไม่จริงใจ ส่วนคนมีคู่ ความสัมพันธ์อาจสั่นคลอนเพราะปัญหาเรื่องการเงิน หรืออาจมีเรื่องให้ต้องเสียเงินไปกับคนรัก คำเตือน จงรอบคอบในการใช้ชีวิต และการคบค้าสมาคมกับผู้คนในช่วงนี้เป็นพิเศษ อย่าเชื่อใจใครง่ายๆ และตรวจสอบเอกสารสัญญาต่างๆให้ดี สถานการณ์ที่ สี่ ฝันว่ากำลังนับเงินจำนวนมาก คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก ความฝันนี้มีความหมายสองด้าน ที่ขึ้นอยู่กับความรู้สึกของคุณในฝัน หากคุณนับเงินด้วยความสุขใจและปลาบปลื้ม จะหมายถึงคุณกำลังจะได้รับผลตอบแทนจากความภาคเพียร และประสบความสำเร็จทางการเงินในไม่ช้า แต่หากนับด้วยความกังวล หรือนับเท่าไหร่ก็ไม่หมดไม่สิ้นเสียที จะหมายถึงคุณกำลังมีความวิตกกังวลเรื่องการเงินอย่างหนัก ด้านการงาน คุณกำลังประเมินผลงานและคุณค่าของตัวเอง ซึ่งอาจนำไปสู่การตัดสินใจครั้งสำคัญ เช่นการเรียยกเงินเดือนเพิ่มหรือการเปลี่ยนงาน ด้านการเงิน เป็นช่วงเวลาแห่งการวางแผนทางการเงินอย่างจริงจัง คุณอาจกำลังคิดทบทวนเรื่องการลงทุน การออม หรือการใช้หนี้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณกำลังประเมินคุณค่าของตัวเองว่าดีพอสำหรับความรักหรือไม่ ส่วนคนมีคู่ อาจมีเรื่องให้ต้องวางแผนทางการเงินร่วมกันอย่างจริงจัง คำเตือน อย่าให้ความกังวลเรื่องเงินทองมาบั่นทอนความสุขในการใช้ชีวิต ควรหาทางวางแผนให้ดีแล้วปล่อยวาง สถานการณ์ที่ ห้า ฝันเห็นทองคำแท่ง หรือกองทองคำ คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก ทองคำคือสัญลักษณ์ของความมั่งคั่งที่ยั่งยืน เกียรติยศ และความสำเร็จในระดับสูง การฝันเห็นทองคำแท่ง จึงเป็นนิมิตหมายที่ดีกว่าการฝันเห็นเงิน บ่งบอกถึงความสำเร็จที่มั่นคง และได้รับการยอมรับนับถือในวงกว้าง ด้านการงาน จะได้เลื่อนตำแหน่งใหญ่โตขึ้นเป็นระดับผู้บริหาร หรือประสบความสำเร็จในธุรกิจจนมีชื่อเสียงโด่งดังเป็นที่รู้จัก ด้านการเงิน จะมีความมั่งคั่งที่มั่นคงถาวร ไม่ใช่แค่โชคลาภชั่วครั้งชั่วคราว อาจมาจากการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ หรือได้รับมรดก ด้านความรัก สำหรับคนโสด จะได้พบเจอคู่ครองที่เพียบพร้อมทั้งฐานะและเกียรติยศ เป็นคนดีมีบารมี ส่วนคนมีคู่ ชีวิตครอบครัวจะมั่งคั่งและมีความสุขอย่างสมบูรณ์ คำเตือน ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่มักมาพร้อมความรับผิดชอบที่ใหญ่ยิ่ง จงเตรียมตัวให้พร้อมสำหรับบทบาทใหม่ในชีวิต สถานการณ์ที่ หก ฝันว่าได้เครื่องประดับทองคำ เช่นแหวน สร้อย กำไล คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันมงคลที่เน้นไปในเรื่องส่วนตัว และสถานะทางสังคมมากกว่าเรื่องเงินทองโดยตรง เครื่องประดับแต่ละชนิดมีความหมายแตกต่างกันไป ด้านการงาน จะได้รับเกียรติยศชื่อเสียง ได้รับการยอมรับจากคนรอบข้าง หรือได้รับตำแหน่งที่เชิดหน้าชูตา ด้านการเงิน จะมีโชคลาภเข้ามา แต่จะเป็นลักษณะของขวัญของกำนัล หรือได้ทรัพย์สินมาจากการเสน่หามากกว่าตัวเงิน ด้านความรัก สำหรับคนโสด หากฝันว่าได้แหวนทอง มีเกณฑ์จะได้พบเนื้อคู่และมั่นหมายแต่งงานในเร็ววัน หากได้สร้อยคอ จะได้พบคนรักที่ส่งเสริมสถานะทางสังคม ส่วนคนมีคู่ ความรักจะหวานชื่นและมั่นคงยิ่งขึ้น อาจมีการมอบของขวัญแทนใจให้แก่กัน คำเตือน ให้ระวังการใช้จ่ายเงินไปกับของฟุ่มเฟือย เพื่อเสริมภาพลักษณ์ของตนเองมากจนเกินไป สถานการณ์ที่ เจ็ด ฝันว่าให้เงินหรือทองคนอื่น คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก เป็นความฝันที่ตีความได้สองทาง หากให้ด้วยความเต็มใจและยินดี จะหมายถึงคุณเป็นคนใจบุญสุนทาน การให้ครั้งนี้จะส่งผลเป็นบุญกุศลกลับมาหาคุณในรูปแบบอื่น แต่หากให้ด้วยความไม่เต็มใจ จะหมายถึงการสูญเสียพลังงาน หรือมีคนมาเบียดเบียนคุณ ด้านการงาน คุณอาจต้องสละเวลาและพลังงานไปช่วยเหลือเพื่อนร่วมงาน หรือต้องทำงานเพื่อส่วนรวมมากขึ้น ด้านการเงิน มีเกณฑ์จะได้บริจาคเงินทำบุญครั้งใหญ่ หรือมีคนมาขอความช่วยเหลือทางการเงินที่คุณปฏิเสธไม่ได้ ด้านความรัก สำหรับคนโสด คุณอาจต้องเป็นฝ่ายทุ่มเทให้กับคนที่คุณชอบอย่างมาก ส่วนคนมีคู่ คุณจะเป็นฝ่ายที่ต้องเสียสละ หรือให้การสนับสนุนคนรักเป็นหลัก คำเตือน การให้เป็นสิ่งที่ดี แต่ก็ต้องให้แต่พอดี อย่าให้จนตัวเองต้องเดือดร้อน สถานการณ์ที่ แปด ฝันเห็นเงินปลอม หรือทองปลอม คำทำนายมีดังนี้ คำทำนายหลัก นี่คือสัญญาณเตือนที่รุนแรง เรื่องการหลอกลวงและการทรยศหักหลัง สิ่งที่คุณเห็นว่าดีหรือมีค่า แท้จริงแล้วอาจเป็นของปลอมที่ไร้ค่าโดยสิ้นเชิง เป็นช่วงที่คุณต้องระวังคนหน้าไหว้หลังหลอกเป็นพิเศษ ด้านการงาน ให้ระวังการถูกหลอกให้ทำโครงการที่ไม่สามารถทำได้จริง หรือได้รับคำสัญญาจอมปลอมจากเจ้านายหรือเพื่อนร่วมงาน ด้านการเงิน มีความเสี่ยงสูงมากที่จะถูกหลอกให้ลงทุนในธุรกิจแชร์ลูกโซ่ หรือการลงทุนที่ให้ผลตอบแทนดีเกินจริง จงอย่าโลภโดยเด็ดขาด ด้านความรัก สำหรับคนโสด อาจเจอคนไม่จริงใจเข้ามาหลอกลวงให้รักเพื่อหวังผลประโยชน์ ส่วนคนมีคู่ อาจค้นพบความจริงที่น่าผิดหวังเกี่ยวกับคนรักของคุณ หรือการถูกนอกใจ คำเตือน อย่าไว้ใจใครง่ายๆในช่วงนี้ ทุกโอกาสที่เข้ามาต้องตรวจสอบให้ดีที่สุด อย่าตัดสินคนที่ภายนอกหรือคำพูดที่สวยหรู เจาะลึกเลขนำโชคแต่ละรูปแบบ ฝันเห็นเงินทอง เป็นความฝันที่นักเสี่ยงโชคนำมาตีความเป็นเลขเด็ดมากที่สุด ตามตำรา เงินมีลักษณะกลมๆคล้ายเลขศูนย์ และยังหมายถึงความมั่งคั่งซึ่งเชื่อมโยงกับเลขแปด ทองคือของสูงค่าจึงเป็นเลขเก้า และธาตุทองยังเชื่อมโยงกับเลขห้าอีกด้วย เรามาลงรายละเอียดกันครับ ฝันว่าได้เงิน เลขเด่นคือแปดและศูนย์ ชุดเลขแนะนำ แปด ศูนย์ ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด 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 หก แปด หนึ่ง แปด ศูนย์ ฝันว่าได้ทอง เลขเด่นที่สุดคือเก้าและห้า ชุดเลขแนะนำ เก้า ห้า ห้า เก้า หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า เก้า ห้า เก้า ฝันว่าเก็บเงินได้ เลขเด่นคือแปดและเจ็ด โชค ชุดเลขแนะนำ แปด เจ็ด เจ็ด แปด ศูนย์ เจ็ด เจ็ด ศูนย์ เจ็ด แปด ศูนย์ ฝันเห็นเครื่องประดับทอง แหวน กลม ศูนย์ เก้า ศูนย์ ห้า สร้อย ยาว หนึ่ง เก้า หนึ่ง ห้า ฝันว่าเงินหาย เป็นเลขเตือนภัย ไม่ควรเสี่ยง แต่ถ้าจะลองให้ใช้เลขศูนย์และเลขที่เกี่ยวกับจำนวนเงินที่หาย ฝันเห็นเงินหรือทองปลอม ให้เน้นเลขศูนย์เพราะหมายถึงความว่างเปล่า ชุดเลขแนะนำ ศูนย์ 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 แปด ศูนย์ เก้า สรุป ความฝันเห็นเงินทองจึงเป็นมากกว่าแค่เรื่องโชคลาภ แต่เป็นมาตรวัดคุณค่าในตัวเรา และพลังงานในชีวิตที่เรามี หากเราเห็นคุณค่าในตัวเอง และใช้พลังงานชีวิตไปในทางที่ถูกต้อง ความมั่งคั่งในโลกแห่งความเป็นจริง ก็ย่อมอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมอย่างแน่นอน ขอให้คุณใช้ความฝันนี้เป็นแรงผลักดัน ในการสร้างคุณค่าให้ตัวเอง และเปิดรับโอกาสดีๆที่กำลังจะเข้ามาครับ คุณเคยฝันเห็นเงินทองแล้วกลายเป็นจริงหรือไม่ มาแบ่งปันเคล็ดลับความเห็นของคุณในคอมเมนต์ได้นะครับ และอย่าลืมกดติดตาม วณิพกทำนายฝัน เพื่อพบกับคำทำนายในตอนต่อไป ขอได้รับความขอบคุณจาก วณิพกทำนายฝัน โดย A Man Called Too นายตู่วณิพกออนไลน์ สนับสนุนวณิพกนายตู่ให้สร้างสรรค์งานได้อย่างต่อเนื่องได้ที่ พร้อมเพย์ศูนย์ แปด หนึ่ง สี่ สาม ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด ศูนย์ ชื่อบัญชีนิพนธ์เพิ่มพูนบุญ เงินแต่ละบาทมีพลังมากกว่าที่คิด สวัสดีครับ